สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง ZB Auto Reviews วันนี้เรามีคอนเทนต์สุดพิเศษ ที่จะทำให้คุณทึ่งอย่างแน่นอน เพราะรถที่เราจะพูดถึงนั้น ไม่ใช่แค่รถทั่วไป แต่คือการผสมผสานระหว่างความหรูหราของซูเปอร์คาร์ระดับโลกกับความสะดวกสบายของบ้านเคลื่อนที่ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึง สองพันยี่สิบหก Bugatti Motorhome BF รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งถูกเปิดตัวไปไม่นานมานี้รถคันนี้เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมหน้าของอุตสาหกรรมยานยนต์และโลกของมอเตอร์โฮมอย่างแท้จริง Bugatti เป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักกันดีในฐานะผู้ผลิตซูเปอร์คาร์ที่เร็วแรง และหรูที่สุด ในโลกแต่ใครจะไปคิดว่า Bugatti จะก้าวเข้าสู่ตลาดมอเตอร์โฮมด้วยการเปิดตัวรุ่น BF ที่ย่อมาจาก Bugatti Future Motorhome รถบ้านที่ไม่ได้มีดีแค่การนอนพักแต่ยังมาพร้อมกับสมรรถนะที่เหนือระดับ และการดีไซน์ที่ทุกสายตาต้องหันมอง เริ่มจากการออกแบบภายนอกตัวถังของ Bugatti Motorhome BF ถูกสร้างขึ้นด้วยวัสดุน้ำหนักเบาอย่างคาร์บอนไฟเบอร์ผสมอลูมิเนียม แต่ยังคงความแข็งแรงสูงสุดเส้นสายภายนอกเต็มไปด้วยเอกลักษณ์ของ Bugatti โดยเฉพาะกระจังหน้าทรงเกือกม้าที่เป็นเอกลักษณ์ไฟหน้าเลดแบบเมทริกซ์ที่ให้แสงสว่างเฉียบคมในทุกสภาพถนนด้านข้างของรถถูกออกแบบ ให้มีความลู่ลมเหมือนกับซูเปอร์คาร์รุ่นพี่อย่างไคเรนและโบไลแต่ขยายขนาดให้รองรับการเป็นบ้านเคลื่อนที่ได้อย่างลงตัว สิ่งที่ทำให้รถคันนี้แตกต่างไปจากมอเตอร์โฮมทั่วไป คือการใช้ดีไซน์แบบแอโรไดนามิกเต็มรูปแบบ Bugatti ไม่ได้ทำให้รถบ้านคันนี้ดูเทอะทะหรือเชื่องช้าแต่กลับออกแบบ ให้ทุกมุมทุกเส้นสายมีส่วนช่วยในการลดแรงต้านอากาศทำให้รถมีความเสถียรแม้จะวิ่งที่ความเร็วสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่หาไม่ได้ในรถบ้านยี่ห้ออื่น ในส่วนของสมรรถนะเครื่องยนต์ของ Bugatti Motorhome BF นั้น เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างพลังงานไฟฟ้า และเครื่องยนต์เบนซิน ดับเบิลยู สิบหก ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Bugatti รุ่นนี้มีกำลังสูงสุดกว่า หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้า สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สามจุดห้า วินาทีแม้จะมีขนาดใหญ่ แต่ก็ยังคงรักษาความแรงแบบ Bugatti เอาไว้เต็มพิกัดความเร็วสูงสุด ถูกล็อกไว้ที่ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความปลอดภัย แต่เอาจริงๆ แค่คิดว่ารถบ้านวิ่งได้เร็วขนาดนี้ก็น่าทึ่งแล้ว ระบบช่วงล่างของรถมาพร้อมกับเทคโนโลยี Active Suspension ที่สามารถปรับระดับได้ตามสภาพถนน ทำให้การขับขี่ ทั้งนุ่มนวลและมั่นคง นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นถนนลื่นทางโค้ง หรือทางขรุขระรถคันนี้ก็พร้อมลุยได้ทุกที่ แต่สิ่งที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดก็คือภายในของ Bugatti Motorhome BF จะหรูหราและล้ำสมัยแค่ไหนภายในห้องโดยสารถูกตกแต่ง ด้วยวัสดุเกรดซูเปอร์ลักชัวรีตั้งแต่หนังแท้เกรดสูงไม้แท้เคลือบเงา ไปจนถึงไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับโทนสีได้ตามอารมณ์ห้อง นั่งเล่นกว้างขวาง พร้อมโซฟาปรับเอนได้มีทีวี OLED ขนาด เจ็ดสิบห้า นิ้ว พร้อมระบบเสียงรอบทิศทาง Bugatti Premium Sound ที่ให้ประสบการณ์เสมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ ส่วนของครัวถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดมีทั้งเตาไฟฟ้าแบบ induction ตู้เย็นอัจฉริยะ และไมโครเวฟ ในตัวทุกอย่างควบคุมได้ผ่านหน้าจอทัชสกรีน หรือคำสั่งเสียงห้องนอนก็หรูหราไม่แพ้กันมาพร้อมกับเตียง king size ที่สามารถปรับอุณหภูมิ ได้ผนังห้องใช้ระบบ Smart Glass ที่สามารถปรับโปร่งใส หรือทึบแสงได้เพียงกดปุ่มเดียว ห้องน้ำของรถคันนี้ก็น่าทึ่งไม่แพ้กันมีทั้งฝักบัว rain shower ระบบน้ำอุ่นแบบทันใจ และสุขภัณฑ์อัจฉริยะที่สามารถทำความสะอาดตัวเองได้เรียกได้ว่าทุกมุมในรถคันนี้คือการรวมเทคโนโลยีบ้านอัจฉริยะไว้ในยานยนต์ที่เคลื่อนที่ได้ และนี่คือคุณสมบัติพิเศษหนึ่งเดียวในโลกที่ทำให้ Bugatti Motorhome BF แตกต่างจากรถบ้านทุกคันนั่นคือระบบ Transforming Smart Deck ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ภายในรถเป็นลานกิจกรรมกลางแจ้งหรือแม้กระทั่งสระน้ำขนาดเล็กสำหรับผ่อนคลายได้เพียงกดปุ่มเดียวนี่คือสิ่งที่ไม่มีมอเตอร์โฮมคันไหนในโลกสามารถทำได้ ระบบนี้ทำให้คุณสามารถเปลี่ยนบ้านเคลื่อนที่ของคุณให้กลายเป็นสถานที่พักผ่อนส่วนตัวที่สมบูรณ์แบบได้ทุกเวลา สิ่งที่ Bugatti ทำได้ดีมากคือการนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาช่วยควบคุมระบบต่างๆ ภายในรถไม่ว่าจะเป็นการควบคุมอุณหภูมิการปรับเบาะการเปิดปิดไฟไปจนถึงการวางแผนเส้นทางการเดินทาง เอ ไอ จะช่วยวิเคราะห์เส้นทางที่ดีที่สุด ประหยัดพลังงานและปลอดภัยที่สุดสำหรับผู้ขับขี่ ในด้านความปลอดภัย Bugatti Motorhome BF ติดตั้งระบบป้องกันขั้นสูงเช่น ระบบตรวจจับการชนล่วงหน้าระบบเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้ภาพคมชัดแม้ในเวลากลางคืน นอกจากนี้ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยไซเบอร์เพื่อป้องกันการแฮ็ก เนื่องจากรถคันนี้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลา ราคาของ Bugatti Motorhome ขึ้นมาเพื่อเป็นเพียงยานพาหนะแต่ถูกสร้างมาเพื่อเป็นไลฟ์สไตล์และตัวตนของเจ้าของ สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างคือ Bugatti ไม่ได้ละเลยเรื่องสิ่งแวดล้อมถึงแม้รถจะใช้เครื่องยนต์ ดับเบิลยู สิบหก แต่ก็ถูกพัฒนาให้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำลงกว่ารุ่นก่อนๆ และสามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ได้ไกลกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการเดินทางในเมือง โดยไม่ปล่อยมลพิษ สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Bugatti Motorhome BF คือการสร้างนิยามใหม่ของคำว่ามอเตอร์โฮม ไม่ใช่แค่รถบ้านแต่เป็นการรวมซูเปอร์คาร์เทคโนโลยี เอ ไอ บ้านอัจฉริยะและความหรูหราเข้าด้วยกันในคันเดียว มันคือความฝันของใครหลายๆ คนที่อยากมีบ้านเคลื่อนที่ ซึ่งสามารถวิ่งได้เร็วเหมือนซูเปอร์คาร์และหรูหราเหมือนโรงแรม ห้า ดาว และก่อนจบคลิปนี้อย่าพลาด เพราะเราจะเผยอนาคตของ Bugatti Motorhome BF ที่น่าตื่นเต้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้ารถรุ่นนี้จะเชื่อมต่อกับระบบ Smart City ทำให้สามารถสื่อสารกับถนนอาคารและยานพาหนะอื่นๆ ได้แบบ Real Time เอ ไอ จะช่วยวิเคราะห์เส้นทางและปรับการขับขี่ให้เหมาะสมที่สุด ไม่เพียงแต่ทำให้คุณเดินทางได้เร็วและปลอดภัย แต่ยังสร้างประสบการณ์การเดินทาง ล้ำยุคแบบที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน และนี่คือรีวิวสุดพิเศษจาก ZB Auto Reviews หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ เกี่ยวกับรถหรูรถหายาก และเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ